สวัสดีครับ คุณเคยถามตัวเองไหมครับว่า ความฝันที่เราไล่ตาม มันคุ้มกับสิ่งที่เราต้องเสียสละไหม เราบอกตัวเองว่า ถ้าไม่ลองตอนนี้จะไม่มีโอกาสแล้ว แต่คำถามคือ เราคิดต้นทุนที่แท้จริงของการไล่ตามความฝันกันหรือเปล่า ไม่ใช่แค่เงินที่เราจะต้องใช้ แต่รวมถึงเวลา พลังกาย พลังใจ ความสัมพันธ์ และบางครั้งตัวตนเดิมของเรา แล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับว่า เรากำลังไล่ตามความฝัน หรือหนีจากความจริง วันนี้เรามาคุยกันเรื่องราคาที่แท้จริงของการใช้ชีวิตตามความฝัน และถามตัวเองว่าเราพร้อมจ่ายราคานี้หรือเปล่า นี่คือเสียงไร้หน้าตอนที่ ยี่สิบสอง ผมอยากเริ่มต้นด้วยการถามคุณว่า เมื่อคุณได้ยินคำว่าทำตามความฝัน คุณรู้สึกยังไงครับ ตื่นเต้นกับแรงบันดาลใจ หรือวิตกกังวลกับความกดดัน ในยุคนี้เราถูกล้อมรอบด้วยเรื่องราวของคนที่ทิ้งงานประจำไปทำธุรกิจของตัวเอง คนที่ขายบ้านไปเดินทางรอบโลก คนที่เสี่ยงทุกอย่างเพื่อตามหาความหมายของชีวิต แต่คำถามที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงคือ คนเหล่านี้เสียอะไรไปบ้าง และต้นทุนที่แท้จริงของการไล่ตามความฝันคืออะไร วันนี้เราจะมาถามคำถามที่อาจจะยากหน่อย แต่จำเป็นมากสำหรับใครที่กำลังคิดจะเปลี่ยนชีวิต ก่อนที่เราจะไปไกล ผมอยากให้คุณช่วยกันนิยามว่า การใช้ชีวิตตามความฝันหมายความว่าอะไร บางคนอาจจะตอบว่าการทำงานที่รัก บางคนอาจจะตอบว่าการมีเสรีภาพทางการเงิน บางคนอาจจะตอบว่าการได้เดินทางไปทั่วโลก บางคนอาจจะตอบว่าการสร้างผลงานที่มีความหมาย แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ ทุกคำตอบเหล่านี้มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน นั่นคือมันต้องการการเปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้คำถามแรกที่เราควรถามตัวเองคือ เราไล่ตามความฝัน เพราะเราแน่ใจว่านั่นคือสิ่งที่เราต้องการจริง ๆ หรือเพราะเราไม่พอใจกับสิ่งที่มีอยู่ตอนนี้ การแยกแยะระหว่างสองสิ่งนี้สำคัญมากครับ เพราะถ้าเราหนีจากปัญหา ปัญหาเหล่านั้นจะตามเราไปเรื่อยๆ ก่อนที่เราจะเข้าไปวิเคราะห์ต้นทุนกันครับ ผมอยากให้คุณนึกภาพดูสิว่า ในโซเชียลมีเดียเรามักจะเห็นแค่ภาพความสำเร็จ ภาพเจ้าของร้านกาแฟที่ดูเท่ ภาพศิลปินกับผลงานชิ้นเอก ภาพนักเดินทางที่เที่ยวทั่วโลก แต่สิ่งที่เราไม่เห็นคือ ใบแจ้งหนี้ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังภาพเหล่านั้น เราไม่เห็นคืนที่นอนไม่หลับ เราไม่เห็นบทสนทนาที่ต้องทะเลาะกับคนรัก และเราไม่เห็นน้ำตาของความสงสัยในตัวเอง วันนี้เราจะมาลองเปิดดูใบแจ้งหนี้ที่มองไม่เห็นของความฝันกันครับ ซึ่งมันมักจะมาใน สาม รูปแบบหลัก ลองเริ่มจากต้นทุนทางการเงินกันก่อน เพราะมันเป็นส่วนที่มองเห็นได้ชัดที่สุด ถ้าคุณอยากเปิดร้านกาแฟ คุณต้องมีเงินทุนเริ่มต้น ค่าเช่า ค่าอุปกรณ์ ค่าวัตถุดิบ ถ้าคุณอยากเป็นศิลปินอิสระ คุณอาจจะต้องลดรายได้ลงในช่วงแรก จนกว่าผลงานจะขายได้ ถ้าคุณอยากเดินทาง คุณต้องมีเงินค่าเครื่องบิน ค่าที่พัก ค่าใช้จ่ายระหว่างทาง แต่ต้นทุนทางการเงินที่คนมักลืมคำนวณคือ ค่าเสียโอกาส ขณะที่คุณใช้เงิน ห้าแสน บาทเปิดร้านกาแฟ เงินก้อนเดียวกันนี้ ถ้าคุณนำไปลงทุนหรือเก็บไว้ มันจะมีค่าเท่าไหร่ในอนาคต ขณะที่คุณลาออกจากงานที่เงินเดือน ห้าหมื่น บาทต่อเดือน ในหนึ่งปี คุณเสียโอกาสได้เงิน หกแสน บาท คำถามคือ ความฝันของคุณมีมูลค่ามากกว่าสิ่งที่คุณต้องเสียสละไหม และคุณคิดเลขนี้ก่อนตัดสินใจหรือเปล่า แต่ต้นทุนที่เจ็บปวดกว่าเงินคือ ต้นทุนทางความสัมพันธ์ เวลาคุณไล่ตามความฝัน คุณจะมีเวลาให้ครอบครัวและเพื่อนฝูงน้อยลง ถ้าคุณทำงานในร้านกาแฟตัวเอง คุณอาจจะต้องทำงาน สิบสองถึงสิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน โดยเฉพาะในช่วงแรกๆ ถ้าคุณไล่ตามความฝันในการเป็นนักเขียน คุณอาจจะใช้เวลาช่วงเย็นและสุดสัปดาห์ในการเขียน แทนที่จะอยู่กับคนที่รัก ถ้าคุณไล่ตามความฝันในการเป็นนักกีฬา คุณอาจจะต้องเลิกงานปาร์ตี้ เลิกกินอาหารที่ชอบ ใช้ชีวิตอย่างมีวินัย คำถามที่เจ็บปวดคือ คนที่รักคุณจะเข้าใจไหม พวกเขาจะรอไหม และถ้าเขาไม่รอ คุณจะเสียใจไหม ในส่วนต้นทุนที่ซ่อนอยู่และอันตรายที่สุดคือ ต้นทุนทางจิตใจ การไล่ตามความฝันมาพร้อมกับความไม่แน่นอน คุณไม่รู้จะสำเร็จเมื่อไหร่ หรือจะสำเร็จด้วยซ้ำ ความไม่แน่นอนนี้สร้างความเครียด สร้างความกังวล และบางครั้งสร้างความสงสัยในตัวเอง ผมทำถูกหรือเปล่า ผมควรจะถอยออกมาไหม ถ้าไม่สำเร็จผมจะยอมรับได้ไหม และที่แย่กว่านั้นคือ บางครั้งระหว่างทางไล่ตามความฝัน เราค้นพบว่าสิ่งที่เราคิดว่าเป็นความฝัน อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการจริงๆ เมื่อคุณเปิดร้านกาแฟแล้ว คุณอาจจะค้นพบว่าคุณไม่ชอบการเป็นเจ้าของธุรกิจ แต่ชอบแค่การดื่มกาแฟ เมื่อคุณเดินทางไปทั่วโลกแล้ว คุณอาจจะค้นพบว่าคุณคิดถึงบ้าน คิดถึงความมั่นคง คำถามคือ ถ้าเรารู้สึกแบบนี้ เราจะทำยังไงต่อ ผมอยากให้เราหยุดคิดถึงต้นทุน แล้วมาดูประโยชน์บ้าง เพราะถ้ามีแต่ต้นทุนคงไม่มีใครอยากไล่ตามความฝัน ประโยชน์ที่ชัดเจนที่สุดคือ ความรู้สึกว่าเราใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย ไม่ใช่แค่ทำตามกิจวัตรประจำวัน เมื่อคุณทำสิ่งที่รัก คุณจะมีพลังงานมากขึ้น มีความกระตือรือร้น ไม่รู้สึกว่าการทำงานเป็นภาระ เมื่อคุณไล่ตามความฝัน คุณจะเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ พบปะผู้คนใหม่ ได้ประสบการณ์ที่หาไม่ได้จากการใช้ชีวิตแบบปลอดภัย และประโยชน์ที่สำคัญที่สุดที่อาจจะประเมินค่าไม่ได้เลยก็คือ การได้ใช้ชีวิตที่สอดคล้องกับตัวตนข้างในของเราจริง ๆ การตื่นขึ้นมาทุกวันแล้วรู้ว่าสิ่งที่เราทำมันมีความหมายกับเรา ไม่ใช่แค่การทำตามหน้าที่ มันคือความรู้สึกมีชีวิตที่แท้จริง ที่เงินทองหรือความมั่นคง บางครั้งก็ให้ไม่ได้ และที่สำคัญคุณจะไม่ต้องเสียใจว่า ถ้าหากว่าเมื่อแก่ตัวขึ้น แต่คำถามคือ ประโยชน์เหล่านี้มีค่ามากพอที่จะแลกกับต้นทุนที่เราคุยกันมาไหม และที่สำคัญกว่านั้น ประโยชน์เหล่านี้เราหาได้จากทางอื่นไหม โดยไม่ต้องเสี่ยงสูง จากหลักพุทธธรรม การไล่ตามความปรารถนาเรียกว่าตัณหา ซึ่งเป็นรากของความทุกข์ แต่นี่ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ควรมีเป้าหมาย แต่หมายความว่าเราควรแยกแยะระหว่างความฝันที่มาจากปัญญา กับความฝันที่มาจากความอยาก ความฝันที่มาจากปัญญา เกิดจากการเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้ง รู้จักจุดแข็งจุดอ่อน และมีแผนที่ชัดเจน ความฝันที่มาจากความอยาก เกิดจากการเปรียบเทียบ การไม่พอใจ หรือการหนีจากความจริง พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องมัชฌิมาปฏิปทา หรือทางสายกลาง ไม่หลงไหลจนเกินไป แต่ก็ไม่ละเลยจนเกินไป คำถามคือ เราจะรู้ได้ยังไงว่า ความฝันของเราอยู่ในทางสายกลาง ในทางจิตวิทยา การไล่ตามความฝันเชื่อมโยงกับแนวคิดของ Maslow's Hierarchy of Needs ตามทฤษฎีนี้เมื่อความต้องการขั้นพื้นฐานได้รับการตอบสนองแล้ว เราจะเริ่มมองหาการเติมเต็มในระดับที่สูงขึ้น แต่ปัญหาคือ บางครั้งเราไล่ตามความต้องการระดับสูง โดยลืมดูแลความต้องการระดับพื้นฐาน เราอยากได้ self actualization แต่ลืมดูแล security และ belonging คำถามคือ การไล่ตามความฝันของเรา มันเป็นการพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกขั้น หรือเป็นการทำลายรากฐานที่มีอยู่ และถ้าเป็นการทำลายรากฐาน เราแน่ใจไหมว่าจะสร้างรากฐานใหม่ได้ แล้วเราจะเลือกทางไหน และทำไมเราถึงต้องเลือกด้วย ผมอยากเสนอ framework สำหรับการตัดสินใจเรื่องการไล่ตามความฝัน ขั้นแรกให้ถามว่าทำไมผมถึงอยากทำสิ่งนี้ แล้วตอบให้ลึกที่สุด ถ้าคำตอบเป็น เพราะผมเบื่องานปัจจุบัน แสดงว่าเราอาจจะกำลังหนี ไม่ใช่ไล่ตาม ถ้าคำตอบเป็น เพราะผมอยากรวย แสดงว่าเราอาจจะมองเพียงผลลัพธ์ ไม่ใช่กระบวนการ ถ้าคำตอบเป็น เพราะผมรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่ผมเกิดมาเพื่อทำ นี่อาจจะเป็นสัญญาณที่ดี ขั้นที่ สอง ให้ลองทำในรูปแบบเล็กๆก่อน อยากเป็นเชฟ ลองเปิดอาหารแม่บ้านขายเพื่อนฝูงก่อน อยากเป็นนักเขียน ลองเขียนบล็อกหรือลงสื่อออนไลน์ก่อน อยากเป็นโค้ชลองช่วยเพื่อนแก้ปัญหา แล้วดูว่าเราชอบไหม การทดลองแบบนี้ผมอยากให้มองว่ามันคือการออกเดทกับความฝันของคุณครับ ก่อนที่คุณจะตัดสินใจแต่งงานกับมัน ด้วยการทุ่มเททุกสิ่งอย่าง คุณต้องลองคบหาดูก่อนว่า ในชีวิตจริงเราเข้ากันได้จริง ๆ เราชอบมันอย่างที่คิดหรือเปล่า การเดทก่อนจะช่วยลดความเสี่ยงของการเลิกราที่เจ็บปวดในอนาคตได้มากครับ หลังจากที่เราคุยกันมาเยอะแล้ว ผมอยากให้คุณถามตัวเองหลายคำถาม คำถามแรก ความฝันของฉันเกิดจากการรู้จักตัวเอง หรือเกิดจากการเปรียบเทียบกับคนอื่น คำถามที่สอง ฉันพร้อมที่จะรับมือกับความล้มเหลวไหม และถ้าล้มเหลว ฉันจะยอมรับได้ว่าการลองเป็นเรื่องที่ดีในตัวมันเอง คำถามที่ สาม ถ้าการไล่ตามความฝันทำให้ฉันต้องเสียสละความสำคัญ ฉันจะเสียใจไหม คำถามที่ สี่ ฉันมี plan B ไหม และ plan B นั้นไม่น่าอาย หรือไม่ใช่การล้มเหลว และคำถามสุดท้าย ถ้าฉันไม่ไล่ตามความฝันนี้ แล้วใช้ชีวิตแบบที่เป็นอยู่ต่อนนี้ต่อไป ฉันจะเสียใจไหม การตอบคำถามเหล่านี้อย่างจริงใจ จะช่วยให้คุณเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น ว่าควรไล่ตามความฝันหรือไม่
การไล่ตามความฝันไม่ใช่เรื่องผิดหรือถูก มันเป็นเรื่องของการเลือก และการเลือกที่ดีต้องมาจากข้อมูลที่ครบถ้วน รวมถึงต้นทุนที่แท้จริง ผมหวังว่าการคุยกันวันนี้จะช่วยให้คุณมองเห็นภาพรวมมากขึ้น ไม่ใช่เพื่อให้คุณกลัวความฝัน แต่ให้คุณไล่ตามความฝันอย่างมีสติ หากคุณกำลังไล่ตามความฝัน หรือกำลังลังเลว่าจะไล่ตามดีไหม หรือมีประสบการณ์ดีๆ เกี่ยวกับการคำนวณต้นทุนของความฝัน ส่งมาแชร์กันได้ที่ content at voicelessface dot com อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแชร์ให้คนที่คุณคิดว่าอาจจะต้องการได้ยินมุมมองนี้ เพราะบางครั้งการตัดสินใจที่ดีที่สุด ไม่ใช่การตัดสินใจที่กล้าหาญที่สุด แต่เป็นการตัดสินใจที่ฉลาดที่สุด และจำไว้ว่า ความฝันที่แท้จริงไม่ได้วัดจากความยิ่งใหญ่ แต่วัดจากความเหมาะสมกับชีวิตและสถานการณ์ของเรา บางครั้งความฝันที่ดีที่สุด คือการใช้ชีวิตอย่างสมดุล มีความสุข และไม่เสียใจ ไม่ว่าจะเลือกเส้นทางไหนก็ตาม แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ